พิมรี่พายค่ะ ผู้หญิงซึ่งมี YouTube follower 3.3 ล้าน และที่สำคัญ Facebook มาแล้ว 8 ล้าน แซงใครบ้าง แซงอ้ำพัชราภา เรามารู้จักผู้หญิงคนนี้กันค่ะ จริงๆโฮมรันได้ยินชื่อผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจากปากของผู้บริโภคนะ บอกว่าพิมรี่พายคือคนที่เป็นไอดอลของหนูค่ะนะคะ อันนั้นหนูคือนักศึกษา แล้วก็จะมีคนทำงานที่บอกว่าพี่ชอบดูพิมรี่พายมากเลยค่ะน้อง แปลว่าไม่ใช่แค่นักศึกษาแม้กระทั่งคนทำงานนะคะ up ไป to คนที่เป็นคุณแม่ก็ยังดูพิมรี่พายนะคะ เรามาฟังว่าเขาพูดถึงพิมรี่พายยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่พูดจะเลยพูดเยอะๆเลยคือว่าเขามีอดีตที่แสนจะขมขื่นจน ไม่ได้เรียนนะคะ ขอเงินพ่อก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ต้องไปหางานโดยการที่ขายเสื้อผ้า ไปร้านขายเสื้อผ้า ซื้อผ้ามาก็ถูกหลอก คือคนรู้รายละเอียดของชีวิตตรงนี้นะคะ แต่คนไม่พูดแค่อดีต เขาก็จะเชื่อมาว่าแล้วปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เขาชื่นชมคือพิมรี่พายทั้งสวย ทั้งเก่งนะคะ ขายของเก่ง และที่สำคัญรวยด้วย เพราะฉะนั้นการประสบความสำเร็จของพิมรี่พายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนชื่นชอบว่าอดีตลบมาตอนนี้เป็นแดนบวกบวกบวกขึ้นไปนะคะ บวกไปสูงมาก แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ พิมรี่พายเนี่ยก็เริ่มนะคะ เริ่มมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่น เราได้ยินตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ แต่ปีนี้หนาหูมากๆ คือเรื่องที่เกิดเรื่องของโซลาร์เซลล์เนาะ เพราะฉะนั้นการช่วยสังคมนะคะ เทคนิคการช่วยก็แพรวๆมากนะคะ ขับรถผ่านปั๊บจอดรถลงไปปั๊บเอาทั้งร้านเหมาเท่าไหร่อยากขายอะไรก็บอกมา นั่งกินข้าวต้มอยู่มีเด็กมาขายของ เอาหนูขายได้กี่ เท่าไหร่แล้ว ฉันจะช่วยอีกเท่าไหร่นะคะ เอาตังไปไม่ต้องทอนอะไรก็ว่ามา เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือของพิมรี่พายเนี่ยก็รู้สึกว่ารวยด้วยนะคะ แถมยังใจดีด้วย ช่างน่าชื่นชมไปหมดนะคะ แต่คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันนะจากมุมมองโฮมรันว่าคนที่ในอดีตก็ลบนะคะ ปัจจุบันมาบวก แถมยังช่วยเหลือสังคมเนี่ยมีเยอะแยะ แต่อะไรคือจุดที่ผลักดันให้พิมรี่พายมาถึงตรงนี้ได้นะ ลองคิดร่วมกันนะคะเพื่อนๆ แล้วคนพบว่า being หรือตัวตนของพิมรี่พายเนี่ยน่าจะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมากๆนะคะ ตัวตนคืออะไรบ้างนะคะ ข้อแรกพิมรี่พายเนี่ยตลก คนจะชอบบอกว่าพี่เวลาพูดมันสนุกอ่ะมันฮานะคะ มีจังหวะหยุดเรื่องวิธีเล่ามุมต่างๆ สนุกสนานมากนะคะ ภาษาที่ใช้น่าสนใจมาก แต่ก่อนพิมรี่พายอาจจะไม่ได้พูดภาษาที่พ่อขุนขนาดนี้เนาะ แต่มีวันหนึ่งที่อาจจะมี turning point ว่า อ้าว ลองพูดอย่างนี้แล้วคนกลับชื่นชมยอดวิวนะคะ หรือว่ายอดสั่งซื้อเนี่ยยิ่ง CF ก็ฉุดเลย เพราะฉะนั้นภาษากูมึงเนี่ยนะคะ ก็เป็นภาษาที่สำหรับผู้บริโภคแล้วมันดูจริงใจอะนะคะ ก็จะเด็กวัยรุ่นที่จะชอบมาก เป็นภาษาที่ฉันใช้อยู่แล้วกับเพื่อน ผู้ใหญ่หลายๆคนก็รับได้ แต่ต้องเรียนว่าเราก็ได้ยินนะคะ บางคนที่บอกว่าไม่ชอบภาษานี้ แต่เรียกว่าเป็นคนส่วนน้อย เพราะคนที่ชื่นชมเขาเนี่ยจะรู้สึกว่านี่แหละคือ ตัวแทนนะคะ หรือสัญลักษณ์ของความจริงใจคือภาษาที่ใช้ ฉะนั้นเราบอกว่าเขาทั้งตลกนะคะดูจริงใจนะคะมีความกล้า อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะเพราะพิมรี่พายเนี่ยกล้าแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะล่าสุดทุกคนก็อาจจะเคยเห็นคลิปนะถ้าบอกว่าฉันเอาโซลาร์เซลล์ไปให้ไม่ต้องมา ตีฆ้องร้องป่าวว่าฉันทำถูกหรือผิดเพราะว่าถ้าเขาไม่อยากได้เดี๋ยวเขาก็เอาไปทิ้งเองนั้นพิมรี่พายอัดตรงนะคะแล้วก็สู้แบบดับเครื่องชนมากเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้คนชื่นชมพิมรี่พายนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันที่เราสิ่งที่เรามาบอกวันนี้ไม่ใช่แค่อดีตลบปัจจุบันบวกหรือว่าเป็น the saint นะนักบุญเท่านั้นแต่ตัวตนหรือความ real เนี่ยตอนนี้ผู้บริโภครู้สึกว่าฉันเห็นคนที่ real ขนาดนี้นะคะฉันชื่นชอบมากเลยนะคะแปลว่าคุณค่าที่ผู้บริโภคนะคะคนยุคใหม่ในปี 2020 21 และต่อๆไปเนี่ยต้องการคือความ real ฉันไม่ต้องการความ fake ฉันไม่ต้องการดาวพระศุกร์ฉันไม่ต้องการเห็นนางเอกที่แบบเกิดมาแล้วร่ำรวยโดยที่ไม่เข้าไม่ถึงอะนะคะพิมรี่พายคือผู้หญิงที่เข้าถึง นะพูดมาอย่างเงี้ยเหมือนกับโอ้โหมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้เขามาขนาดนี้ได้เนี่ยนะคะแล้วมันจะเลี้ยงเขาไปยาวไหมต้องบอกว่าถ้าสิ่งนี้คือตัวตนที่แท้จริงของพิมรี่พายถ้ามันเรียลอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ไปโป๊ะแตกที่ไหนมันก็น่าจะมีโอกาสที่เลี้ยงไปได้ยาวนะคะอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะก็เป็นสิ่งที่พิมรี่พายเองจะต้องรู้ดีที่สุดนะแต่ก็เรียกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วมาได้ไกลมาก โฮมแลนด์อยากจะสรุปว่า พิมรี่พายคือใครในมุมของผู้บริโภคนะคะ3อย่างที่เขาเป็นค่ะ1คือเขาเป็น entertainer นะคะดูแล้วไม่คิดมากสนุกนะจบกลับบ้านนอนหลับ2คือเขาคือ inspirer คือพี่คะหนูโตขึ้นแล้วหนูอยากจะเป็นยูทูบเบอร์พอหนูรวยปั๊บหนูจะช่วยเหลือสังคมเราได้ยินมากับหูเนาะ และ3ค่ะสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยคิดนะคะหรือคุณอาจจะรู้สึกแต่ไม่ได้แปลมันเป็นคำพูดพิมรี่พายคือ healer นะคะมันมีคนเยอะมากในสังคมที่ตอนนี้มันเจ็บปวดอะเจ็บปวดเพราะโควิดนะคะเจ็บปวดเพราะเศรษฐกิจหรือเจ็บปวดเพราะสังคมที่มันแข่งขันกันสูงก็แล้วแต่แต่เมื่อพิมรี่พายเดินไปบนท้องถนนน่ะ คุณสังเกตจะมีคนวิ่งเข้ามาแล้วกอดอะไม่กอดเปล่าๆไม่เหมือนเห็นดาราเห็นพี่อ้ำแล้วกอดอะมันดีใจแต่กอดแล้วร้องไห้นะคะเพราะว่ามันมีบางอย่างเรื่องราวของเขาเนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันช่างเป็นเรื่องราวที่ฉันเจ็บปวดพี่เคยเจ็บปวดเหมือนหนูเคยเจ็บปวดแต่ว่าหนูอยากร้องไห้ใครสักคนหนึ่งนี่คือสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นอีก6เดือนข้างหน้าเราไม่รู้ว่าพิมรี่พายจะมีข้อ4ข้อ5หรือเปล่าแต่วันนี้ค่ะ1 2 3 Entertainer Inspirer และ Healer ก็ทำให้เขาเนี่ยมาได้ไกลมากแล้วนะคะวันนี้พิมรี่พายสอนเราค่ะนะคะให้เรียนรู้ในมุมที่เราไม่เคยมองมาก่อนค่ะนี่คือวิจัยมาเล่าค่ะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ